เอานี่นะครับวันนี้นะครับ 16:50 นาที หลังจากฝนตกนะครับ น้ำไปส่งป้าเอฟซอยหนองสะโด หลังจากฝนตกนะครับ หลังจากฝนตกแล้วก็หลังจากหวยออกนะครับ <laughs> ไปส่งบ้านป้าเอฟซอยหนองสะโดนะครับ ถึกบ่
บอก
เสียง กะกูบอกมีอยู่เนี่ย มีห้างซ่องห้างกะบอกนะ ทะเบียนบ้านนี่กูนะ อยู่เสมอยังบ่ซื้อเข้านั้นนะบ่คิดสวัสดยังตอนออก
32อ่ะจิ
เออ อยู่เสมอบ่คิดสวัสดยังตอนออก
สาวห้ามเนี่ยบ่ซื้อนี่
ซื้อมายัง
80
80ครับคนซื้อ 80
ออก3
<laughs> ก็กูบอกแล้วโอ้ย คนใบ้รวย คนขายรวยคนซื้อสวย <laughs> กูบอกแล้ว
140ตรงนี้
เอาได้ อ่ะโอเค อ่ะ จะโอนไปซื้อหวย <laughs> โอ้ยก็ผมบอกแล้ว คนใบ้รวยคนขายรวยคนซื้อแม่งสวย ไปนะครับ ไปเอฟซอยหนองสะโด นี่นะครับ มาทางถนนใหญ่นะครับ อ๋อนี่น่าจะเป็นรถ อ้าวรถใครไม่รู้ครับ มาทางถนนใหญ่นะครับ บ้านสองห้องครับ บ้านสองห้องนี่คือตำบลสองห้องด้วยนะครับ นี่ครับถนนยังเปียกอยู่นิดหน่อยครับ สงสัยซอยหนองสะโดฝนไม่ตก นะ สี่เลนนะครับสี่เลนประมาณ1 กิโล <laughs> อ้าวตกอยู่นะครับนี่ เดี๋ยวไปเจอกันที่ บ้านป้าเอฟครับ นี่ครับซอยหนองสะโดครับ ซอยหนองสะโดนะครับ ถึงสี่แยกก็ ถ้าเลยสี่แยกไปก็จะเป็นหนองตะเละนะครับ แต่วันนี้ผมมาถนนใหญ่นะครับ ทางคอนกรีตดีอยู่ครับ มีไฟนะครับ ซอยนี้ ไม่ต้องคีบแบตนะครับ ถ้าเลยสี่แยกไป เอ้า ก็มีไฟนะครับ <laughs> ไปสุดซอยก็จะเป็นเส้นสหกรณ์นะครับ นี่ครับ บ้านป้าเอฟนะครับ มีหอยเชอรี่สีทองขายด้วยนะครับ ไม่ใช่มีขายทุกวันนะครับ เลี้ยงเขาเลี้ยงตามอายุอย่างเงี้ยครับ ต้องได้เดือนได้วันนะครับ ถึงจะขายได้ครับ ไม่งั้นตัวมันจะเล็ก ตัวไม่ได้ขนาดนะครับ นี่ครับ ก่อนถึงบ้านแกนะ เป็นสวนนะครับ เอ้า อ๋อ นึกว่ารถอะไรเอาน้ำมาให้ นี่ครับ บ้านแก โอ้ เกือบชนต้นกะเพราหักครับ ตกใหญ่ บึดเดียวนึง ไปเด้อ เออ ฮึกห้วยกันบ่ <laughs> สมหอ คนบ่ฮึกห้วยนี่นี่จมมา ฝนก็เลยตกหน่อยหนึ่ง บ่ออกซะได้ล่ะ ออกบ้านค่อยแน่นอน นอนเสมอยังบ่ซื้อเขา ซ้ำซ่อง <laughs> มาคิดออกยังตอนห้วยออก โอ้ย อันนั้นก็ได้
สามหนึ่ง สามเข้า เอาขึ้นเอาลงเลยบ่ขาดเนาะ
ซื้อห้วย คนใบ้รวย คนขายก็รวย คนซื้อแม่งสวย <laughs> คนซื้อบ่ฮึก
สวยอะ
เอาเฮ็ดแนวคนใบ้อะ คนใบ้รวยอะ ผมเมียอีดูดทูหัวฟาวดูดไปได้ปะดิ ฝนมา <laughs> นี่ครับถัง 1,000 ลิตรนะครับ ซื้อมาใช้ครับแตกไป ใบหนึ่งแล้วนะครับ แตกแล้วมันกว้างออกกว้างออกนะครับ